โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะเรียนในเรื่องของ orthographic writing ก็เป็นการเขียนภาพ orthographic จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนการเขียนภาพสามมิติ ภาพสามมิติที่เราเรียนเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร ภาพรวมเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะ pictorial pictorial โอเคไหม pictorial ก็แบ่งออกเป็นกี่อัน สองอันหลักๆ โอเคไหมอันแรกก็คือเป็น isometric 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 ก็คือคุณสมบัติของ isometric คือ ด้านสองด้านกลางมุมทำมุมเท่าไหร่ สามสิบ องศาทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เป็นขนาดเท่าขนาดวัตถุจริงปกตินะไม่มีการลดหรือเพิ่ม แล้วก็ oblique oblique เราใช้ oblique แบบอะไร oblique ชนิด cabinet ออกสอบนะ oblique ชนิด cabinet คุณสมบัติของ oblique ชนิด cabinet ก็คืออ่ากี่องศาก่อนด้านลึกทำมุมกี่องศาทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ และอีกด้านหนึ่งเป็นด้านระนาบ ด้านสองมิติปกติ อีกด้านหนึ่งทำมุม สี่สิบห้า องศา ด้านที่ทำมุม สี่สิบห้า องศาคือ ต้องทำไงกับมัน หารสองเฉพาะด้านลึกเท่านั้น ดังนั้นเวลาอาจารย์ออกข้อสอบเนี่ยก็จะมีแบบแปลงรูปไปแปลงรูปมา เช่น ให้ภาพเริ่มต้นเป็น isometric แปลงเป็น isometric สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งย่อขยาย สองต่อหนึ่งย่อขยาย ขยายสองเท่าดังนั้น ภาพจะต้องเป็นไง เราจะทำไงกับมัน คูณสองทุกด้าน เฉพาะ isometric แต่ถ้า isometric แปลงเป็น isometric เหมือนเดิม แต่เป็นหนึ่งต่อสองก็คือย่อ ก็คือหารสองทุกด้าน แต่ถ้า isometric แปลงเป็น oblique ด้านลึก สี่สิบห้า องศาจะต้องหารสองเฉพาะด้านลึกด้วยนะ ห้ามลืมนะ ส่วนใหญ่จะผิดกันแค่ตรงเนี้ย ด้านลึกก็คือหารสอง ถ้าอาจารย์บอกว่าต้นแบบเป็น isometric แปลงเป็น oblique สองต่อหนึ่งทำไง วิธีทำง่ายๆก็คือเราแปลง isometric เป็น oblique ปกติก่อน แล้วเขาบอกว่าถ้า oblique สองต่อหนึ่งเราค่อยเอา oblique ที่เราแปลงเสร็จแล้วเนี่ยไปคูณสองที่แปลงแล้ว หรือหารสองถ้าเป็นหนึ่งต่อสองโอเคไหมอ่าแปลงปกตินั่นเอง แต่ถ้า oblique แปลงเป็น oblique ก็ตรงตัวไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันสองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองแค่คูณสองหรือว่าหารสองตลอด แต่ถ้าเป็น oblique เป็น isometric ทำไง oblique เป็น isometric ด้านลึกที่กลางมุม สี่สิบห้า องศาของ oblique เนี่ย เมื่อแปลงเป็น isometric อย่าลืมคูณสองกลับไปสถานะปกติโอเคไหมถ้าอาจารย์ถามว่าความลึกจริงของของวัตถุชิ้นเนี่ยกี่มิลลิเมตร เราต้องตอบได้โอเคนะครับสำหรับวันนี้จากที่เราเรียนในเรื่องของการทำภาพสามมิติไปแล้วเนี่ย วันนี้จะเรียนในเรื่องของการเขียนภาพ orthographic orthographic ก็คือเป็นภาพสองมิตินั่นเองที่จะแบ่งมุมตาม front view top view แล้วก็ side view ภาพด้าน ด้านหน้า ด้านบนแล้วก็ด้านข้าง และเดี๋ยวก็มาประกอบกันเป็นภาพสามมิตินั่นเอง แต่วันนี้เราจะเรียนการเขียนภาพ orthographic โอเคนะครับ อ่ะ ภาพ orthographic ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาดูกันก็เป็นพื้นฐาน orthographic ก็มีทั้งภาพมุมหนึ่งแล้วก็ภาพมุมสามจะใช้แตกต่างกัน เดี๋ยวก็ดูว่าแต่ละอันจะใช้แบบไหนนะครับ ก็คือในไทยในอเมริกาในรัสเซียในญี่ปุ่นอย่างเนี้ย มุมใช้แตกต่างกันโอเคนะเดี๋ยวมาดูว่าใช้กันแบบไหน อ่ะ อันนี้ก็คือปกติเนี่ยสังเกตเรามีภาพปกติใช่ไหมเขาจะให้เราเลือก necessary แปลว่า necessary view แปลว่า view ก็คือด้านที่จำเป็นที่เราจะเอามาใช้ในการวาด สังเกตด้านแบบนี้เราจะควรจะวาดด้านไหน ลูกศรหนึ่งกับลูกศรบนล่างหรือบน ก็ต้องเออควรจะวาดควรจะวาดด้านลูกศรใช่ปะควรจะวาดด้านที่เราเห็นโอเคไหมครับ เพราะว่าภาพด้านด้านหลังที่มันมองไม่เห็นเนี่ยเราก็จินตนาการไม่ออกถูกปะก็ควรจะวาดวาดภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันก็จะมีมุมให้เรากำหนด ด้านหน้าด้านบนด้านข้างนั่นเองนะแล้วก็มี เป็นอย่างนี้ สมมุติว่าอาจารย์ให้ตัวอย่างโจทย์มาปุ๊บให้รูปสามมิติมากำหนดขนาดให้เราหมดเรียบร้อยแล้ว ให้เราวาดเป็นภาพ orthographic อันนี้ภาพ orthographic จะแสดง front view กับ top view ใช่ไหมอันนี้เขาว่าตีตารางให้มาก่อนหนึ่งต่อหนึ่ง วิธีการวาดก็คือ top กับ front ใช่ไหมครับ อันนี้กรณีที่มีแค่สองวิวแต่เดี๋ยวเราวาดจริงเราจะวาดสามวิวเห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่าง ดังนั้นโจทย์ให้รูปนี้ถ้าอาจารย์ต้องการแค่ view top กับ view front ก็วาดได้นะ ตามลูกศรจินตนาการว่าเรามองเป็นภาพสามมิติปกติ สมมติว่ามองอะไรดีมองรีโมทอย่างเงี้ย เห็นแต่ปุ่มแต่เราจะไม่เห็นปุ่มที่มันนูนขึ้นถูกต้องปะเพราะมันขนานกันระนาบและขนาดเดียวกัน ดังนั้นเวลาเราวาดก็มองสมมติมองจากด้านบน เราจินตนาการ สามมิติเป็นรูปนี้ ด้านบนจะต้องวาดได้แบบนี้ ด้านหน้า ก็คือด้านนี้วาดแบบนี้ สัญลักษณ์เส้นปะคืออะไร เป็นด้านที่ขอบรูปที่ถูกบังอยู่ ถ้าเป็นเส้นปะคือขอบรูปที่ถูกบังอยู่ ถ้าเราไม่วาดปุ๊บ แสดงว่าตรงเนี้ยตันไม่มีรูถูกต้องไหมไม่มีรูดังนั้นถ้าอาจารย์ขีดเป็นเส้นปะสองอันคือเป็นรูปทรงกระบอก แล้วก็เขียน สัญลักษณ์ของเส้นผ่านศูนย์กลางที่เป็นสัญลักษณ์ของทรงกระบอกปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าภายในเนี่ยมันกวงเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะ เข้าใจไหมอืมด้านนี้ก็เช่นเดียวกันกวงเป็นรูปวงกลม เห็นไหมกวงเป็นอย่างเงี้ย อืมดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวงกลมเนี่ยจะต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางเสมอ ถ้าด้านบนจะเขียนเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแบบนี้เลย แต่ด้านนี้จะเขียนเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกระบอกอ่ะ เส้นศูนย์กลางทรงกระบอก ก็จะเขียนเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็เติมแค่ขนาดเท่านั้นเอง การหลักการเขียน dimension ก็คือเติมขนาด ว่าระยะมุมเท่าไหร่ก็ว่าไป ด้านเท่าไหร่กี่มิลลิเมตร ตัวอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะ สิ่งที่เขียนที่ถูกต้องคือควรเขียนแบบอันที่หนึ่งนะ ก็คือวัตถุที่เราใช้ก็คือควรจะเป็นตำแหน่งธรรมชาติอะตำแหน่งโดยทั่วไปที่ไม่ไม่บิดเบี้ยว เพราะว่าในหลักการเขียนภาพ orthographic หรือว่าภาพสองมิติก็คือใช้ไซส์จริง แล้วก็รูปร่างจริง ดังนั้นก็ต้องเป็นภาพแบบนี้ อันนี้ front จากเดิมถ้าเรามองตาด้วยตาอย่างเงี้ย อันนี้คือ front view ถ้าอาจารย์โจทย์อาจารย์ให้รูปข้างในมา เราต้องวาดแบบนี้ได้นะ front view side view หรือว่าเนี่ย side view คือด้านขวา right right side view แล้วก็ top view ด้านบน วาดอย่างนี้ผิดนะ เพราะว่า orthographic จะไม่ใช่ภาพที่แสดงมุมลึกมุมแรงสิ้น มันคือภาพสองมิติเห็นปะถ้าบิดเบี้ยวเงี้ยผิดแล้วดังนั้นเราวาดต้องวาดแบบนี้เป๊ะโอเคนะครับ ตัวอย่าง แล้วก็ตัวอย่างของเราให้เราเปรียบเทียบดู เปรียบเทียบดู อันไหนถูก อันไหนถูก สมมติว่าอาจารย์ตอนสอบให้รถมาคันหนึ่ง เอาอะไรดี Lamborghini หนึ่งคันที่เราชอบนะ Lamborghini คันหนึ่งปุ๊บ ให้เราวาดให้หน่อย orthographic ของ Lamborghini วาดได้ไหมนะวิธีการวาดก็มันก็จะมีการทำมุมสมมติว่าเนี่ยเป็นทำมุมด้านในเดีย ด้านหน้าใช่ไหมด้านข้างและด้านบน สมมุตินะ หน้าข้างบน front side top นะ front side แล้วก็ top การนี้วาดด้านนี้ คิดว่าไหนถูกที่ควรจะวาดเอออันที่สองนะดังนั้นเวลาเรากะภาพด้านบนเนี่ยโดยเฉพาะภาพด้านบนเวลาเรากะเนี่ยควรจะเป็นภาพด้านบนที่เน้นความกว้างไม่เน้นความสูงเห็นไหมครับถ้าเน้นความสูงเนี่ยมันระยะมันเยอะเกินไปไม่เหมาะแต่อันที่ถูกต้องก็คือเห็นปะมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะถ้าเอาด้านบนไปแบบด้านหน้าเป็นตัวเนี้ยด้านบนจะต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลามันตีเส้นเนี่ยเห็นปะมันจะพอดีกันหมดเลยถูกต้องปะมันจะพอดีหมดแล้วเดี๋ยวจะกางสี่สิบห้าองศาตรงนี้แล้วขีดลายลงมาอีกเดี๋ยวจะจะบอกวิธีแต่อันที่ถูกต้องของเราก็คืออันที่สองนะอันเนี้ยเหลือพื้นที่เยอะเกินไปไม่เหมาะกับการเขียนแบบนะ inappropriate แปลว่าอะไร แปลว่า appropriate แปลว่าอะไร ไม่เหมาะสมนะ จดไปเลยภาษาอังกฤษ เจอคำนี้แปลว่าไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ choice ที่สองเนี่ยถึงจะถูกต้องคือแบบดีโอเคไหมดังนั้นเวลาเราเขียนหลักการเนี่ย ให้เน้นด้านกว้างเป็นหลักโอเคไหมครับ ในองค์ประกอบภาพเนี่ย ถ้าแบบนี้พื้นที่เหลือเยอะเกินไปนะ แบบที่สองคือถูกต้อง ใช้เป็น front view ก็คือเอาภาพด้านกว้างเนี่ยเป็น front view แทนที่จะเอาภาพด้านหน้าเนี่ยเป็น front view ใช่ไหมอืม อันต่อมาก็ในการเลือก front view เหมือนกัน ควรจะเลือกตำแหน่ง natural position คือตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเราวาดตำแหน่งเนี้ยลดคว่ำอย่างเงี้ยคว่ำหัวลงเงี้ยผิดละ ไม่ถูกต้อง ดังนั้นที่ถูกต้องคือควรจะวาดรูปที่เป็นตำแหน่งธรรมชาติปกติ ถ้าแบบนี้ผิดต้องไหมอ่า แล้วก็วิธีอันนี้ก็สอนวิธีการดูนะวิธีการดูถ้าเราจะวาดมุมก็คือมี ถ้าเรามองเป็นด้านหน้า ด้านหน้าคืออันนี้จะจำลองเป็นสายตาเราใช่ไหมครับ มองเป็นด้านด้านหน้าตรงนี้ เวลาวาดจริงก็วาดถูกต้องแบบนี้ถูกต้องไหมแต่ถ้าเรามองเป็นภาพด้านหลัง ภาพด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะ รู้ใช่ไหมภาพด้านหน้าเรามองด้วยสายตาตรงนี้เป็นเส้นเข้ม เส้นเข้มทุกอันก็คือเส้นขอบของวัตถุที่ตามองเห็นโอเคไหมครับ แบบนี้ต้องวาดด้วยนะ เส้นขอบวัตถุ เส้นนี้กับเส้นนี้ ในรูป orthographic คือเส้นเดียวกันไหม เส้นเดียวกันนะ อันนี้คือหนึ่งเส้นนะ เราจะมาขีดอะไรอีกเส้นหนึ่งผิดนะ เพราะจินตนาการว่าตาเรามองขนานกับวัตถุ ดังนั้นในขอบรูปนี้กับขอบรูปข้างในนะครับ อันเดียวกันโอเคนะครับ แล้วก็ภายในถ้าเรามองเป็นสองมิติปกตินี้ก็คือเป็นรูปวงกลมใช่ไหมรูปวงกลมก็คือสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลาง แต่ถ้าเป็นทรงกระบอกที่แอบอยู่ข้างใน เราก็ต้องขีดเส้นประทุกครั้ง แล้วก็สัญลักษณ์ของรูปทรงกระบอกโอเคนะ แต่ถ้าเรามองจากด้านหลังเมื่อไหร่ปุ๊บ ไอ้เส้นที่เราเห็นตรงเนี้ย เรามองจากด้านนี้จะทึบเลยถูกต้องปะมันมองจากด้านหลังเนี่ย มันจะไม่เห็นเส้นนี้ถูกต้องไหมมันจะทึบ แต่เวลาเราเขียนแบบเนี่ยเราต้องบอกให้คนทำแบบของเราเนี่ยรู้ด้วยว่ามันมีขีดตรงนี้ด้วยนะ มันมีสันตรงนี้อยู่นั้นเขาเลยต้องเขียนเส้นปะ เพื่อให้รู้ว่าข้างหลังเนี่ยถัดจากหลังเนี่ยมันมีขอบที่ยังถูกบังอยู่ ก็คือขอบของเส้นนี้โอเคไหมแบบนี้ก็คือข้างหลังก็คือเหมือนกันเช่นเดียวกันโอเคนะครับ ก็คือเส้นที่ถูกบอง แต่เวลาเราเลือกเนี่ยให้เราเลือกเส้นที่สายตามองเห็น อย่าไปจินตนาการเลือกเส้นด้านหลังมาดู หรือด้านล่างมาดูเนี่ยมันจินตนาการไม่ได้ เห็นปะควรจะเอาแบบที่ตามองเห็นชัดๆเนี่ย ก็คือเป็นด้านหน้า front side แล้วก็ top ด้านบน อันนี้ถึงจะเป็นวิวที่ถูกต้องในการเลือกนะ ตัวอย่างก็คือลักษณะของการเลือกก็หรือแบบนี้เหมือนกัน ภาพการเลือกภาพที่เป็นมุมมุมด้านข้างอย่างเงี้ย เวลาเราเลือกอันเนี้ย อันเนี้ยไม่ถูกต้องเพราะอะไร เพราะมันมองจากด้านหลังเห็นปะมันมองจากฝั่งหลัง ซึ่งตาไม่ได้มองไม่เห็นไง แต่อันนี้ถูกต้องเขาเลยแนะนำว่า แบบอันเนี้ยมองจากด้านล่างก็ไม่ถูกต้องถูกต้องปะดังนั้นที่ถูกต้องคือต้องเป็นรูปนี้ก็คือ ด้านหน้า front ด้านนี้ side ข้างบนเป็น top ได้นะ ถ้าอาจารย์ให้รูปสีเขียวมาเนี่ย เราสามารถวาดภาพสองมิติแบบนี้ได้ไหม orthographic วาดได้นะ เส้นที่ถูกบังแล้วก็สำคัญเหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างที่จะใช้ ดังนั้นพวกนี้ก็มุมอะไรพวกนี้ก็คือจำเป็นที่ต้องแสดงในภาพด้านข้าง หรือก็ภาพด้านบนดังนั้นสังเกตเห็นว่า รูปทุกรูปเนี่ยสัมพันธ์กันหมดเลยนะเวลาถ้าเราตีเนี่ยจาก ขอบอันนี้เห็นปะ ขอบของทรงกระบอกเนี่ยตีขึ้นไปข้างบนก็คือวงกลมถูกต้องปะเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพอดีเลยถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยนะไม่ใช่ว่า รูปด้านหน้าอยู่ตรงนี้รูปด้านบนในวงกลมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ผิดนะเข้าใจปะทั้งสามรูปเนี่ยสัมพันธ์กันหมดและเดี๋ยวตรงนี้จะตีเส้น เส้นสี่สิบห้าองศาแล้วอาจารย์จะลากเส้นอันนี้ลงมาแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกวิธีเขียนนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีไปดูก่อน ว่าวิธีการใช้งานยังไง เนี่ย แบบนี้ก็พื้นที่ไม่เพียงพอ ก็คือพัวพัวแปลว่า พัวแปลว่าจนใช่ไหมพัวนี่คือแบบไม่ดีนะใช้ไม่ถูกหลัก ดังนั้นสิ่งที่ว่าถูกหลักก็คือ วิวแบบนี้ถึงจะถูกต้องใช่ไหมครับดังนั้นการให้โจทย์ไปปุ๊บเนี่ยเราต้องจินตนาการด้วยว่า ควรจะวาดแบบไหนเข้าใจไหมควรจะวาดแบบไหนที่ถูกต้องคือวาดแบบนี้ ด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยอยู่บรรทัดเดียวกัน และข้างบนก็เป็นด้านบนเท่านั้นโอเคนะครับ อ่าหรือแบบนี้ก็ได้ นะ ตัวอย่างในการทำแล้วก็สรุป step ในการเลือกเลือกได้ก็คือ อันดับที่หนึ่งก็คือให้เลือกด้านมี Object ก่อนใช่ไหม Object คือวัตถุที่เราเห็นแล้วก็เลือก Front View ก่อน Front Side แล้วค่อยไป Top โอเคไหมครับเวลาเราวาดเนี่ยให้วาดจาก Front Side Top เสมอ Front ก็คือหน้าหน้าไปด้านข้างแล้วค่อยวาดด้านบนด้านบนเนี่ยแค่ลากเสร็จเลยเพราะเดี๋ยวเราจะตีเส้นครบหมดแล้ว นะก็เป็นตัวอย่างของ การทำอันแรกโดยทั่วไปก็คือจะแบ่งออกเป็นสามวิว สามวิวอันที่หนึ่งที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของการวาดภาพ orthographic แบบแบบมุมที่หนึ่ง นะ orthographic แบบมุมที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวดูว่าลักษณะเป็นยังไงถ้าอาจารย์ให้โจทย์นี้ วาดได้อยู่ต้องไหม วาดได้นะสู้นะ อืมอันนี้เป็นภาพด้านอะไรอ่ะอันนี้ด้านบนถูกต้องไหม ด้านบนอันนี้ด้านละ ด้านข้างคือด้านตรงนี้อาจจะให้เป็นด้านหน้าก็ได้ front side แล้วก็ top เวลาเรียกเนี่ยก็ front side top โอ้ด้านหน้าด้านบนด้านข้างอะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะมีหลักของวิธีการเขียนว่าจะเขียนเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นทรงกระบอกเราจะไม่เขียนซ้ำนะ เห็นไหมจะไม่เขียนซ้ำเพราะมันซ้ำรูปเดิมดังนั้นเวลาเราวาดเนี่ยรูปที่แบบซ้ำก็ไม่ต้องเขียนละ ก็เขียนแต่สิ่งที่ไม่ซ้ำ แบบทรงกระบอกพวกนี้ก็เขียนแค่นี้ก็เสร็จละ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เราดูก็คือมีหลายแบบหรือว่าเป็นภาพมุมสาม ภาพมุมสามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะวาดให้ดูว่าแต่ละแบบเป็นยังไงอันนี้ก็เป็น front side แล้วก็ top ข้างบนตัวอย่างในการวาด สไลด์พวกนี้เราไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ที่อาจารย์เคยส่งใน Facebook แล้วเห็นปะแล้วเราก็ไปดูตอนสอบและตัวอย่างที่อยู่ในสไลด์เนี่ยบางอันอาจจะเป็นเอาไว้สอบด้วยดังนั้นเราต้องไปฝึกฝีมือในการทำนะ ยกตัวอย่างแบบนี้ วิวไหนที่เราควรจะเลือกสมมติว่าอาจารย์ให้รูปมาหนึ่งรูปมีเลขหนึ่งถึงเลขหกควรจะเลือกวิวไหนที่จะใช้สามวิว สามวิวที่จะใช้วาดภาพสองมิติ orthographic วิวไหนมีวิวไหนมั่ง วิวหนึ่งนี่ใช่ไหมวิวไหนอีก วิวสามวิวไหนอีก วิวไหน วิวไหน อ่ะไหนลองห้าหนึ่งกับสามเนี่ยโอเคห้าใช่ไหมเกิดอะไรขึ้น incorrect แปลว่า ไม่ถูกต้อง ดังนั้นห้าเนี่ยอาจารย์บอกว่าวิธีการเลือกด้านคือควรเลือกด้านที่ตาเรามองเห็นแล้วเป็น front side top เท่านั้น ดังนั้นด้านที่ตามองเห็นตอนนี้หนึ่งมีแล้วสามมีแล้วด้านอะไรอีก ด้านหกนะด้านหกเช็คเกิดอะไรขึ้น ถูกต้องโอเคไหมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเวลาเราวาดเนี่ยก็พยายามเลือกด้านที่ตามองเห็นและเป็นขนานกันปกติ แบบนี้มองมุมหกใช่ไหมสายตาระนาบกับด้านนั้นเลยมุมหนึ่งก็ระนาบมุมสามก็ระนาบ ห้าเนี่ยก็ระนาบแต่ว่ามันอยู่ด้านหลังเรามองไม่เห็น ด้านสองก็ด้านข้างที่แบบอยู่ด้านหลังอ่ะใช่ไหมมันก็มองไม่เห็นไอ้นี่ก็อยู่ตูดเลยเขามองไม่เห็น ต้องไหม รูปนี้ล่ะอ้าวติ๊กไปแล้วเนี่ย อ่าก็หนึ่งสามหก ใช่ไหมเหมือนเดิมหนึ่งสามหกก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราใช้ในการทำโอเคนะครับเราก็มาต่อเลยนะครับเราจะมาดูในเรื่องที่เป็น Orthographic Projection Orthographic Projection Projection แปลว่าอะไร Projection แปลว่าอะไรเหมือน projector ไหม คล้ายกันนะ Projection ก็แปลว่าภาพฉาย projector ก็คือเครื่องฉาย นะ การฉายภาพภาพฉาย orthographic ภาพฉาย orthographic ก็คืออะไร เขาก็บอกว่าภาพของอุปกรณ์ที่ทางวิศวกรรมเนี่ยที่วิศวกรทั่วโลกนิยมใช้ในการสื่อความหมายกัน นะซึ่งก็จะคือภาพฉายในระนาบสองมิติ นะซึ่งเป็นภาพที่สามารถให้รายละเอียดของรูปภาพเนี่ยที่ครบถ้วนแล้วก็มีความขนาดคงที่ขนาดที่ถูกต้อง นะก็เรียกเป็นภาพฉายสองมิติภาพฉายสองมิติเนี่ยถ้าเรารวมทั้งหมดมันจะประกอบไปด้วยหกวิวด้วยกันใช่ไหมหกภาพก็คือมีภาพด้านหน้าด้านบนด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาภาพด้านหลังแล้วก็ภาพด้านล่าง อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะ การเกิดภาพฉายก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ภาพที่เกิดคือลักษณะของการเกิดเงา เกิดเงาคือเกิดจากแสงมากระทบกับวัตถุแล้วก็เกิดเงา มีใครในห้องนี้ไม่ไม่มีเงาไหม ต้องมีเงานะ ไม่มีเงาแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์น่ะ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกมนุษย์ ถ้าคนที่ไม่มีเงาอ่ะ เออ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวนะแบบเวลาแบบเฟลหรือเวลาแบบไม่มีใครอยู่กับเราเลย เงาก็ยังอยู่กับเราเสมอ ดีไหมดูดีมากเลยนะ เงาก็ยังอยู่กับเราเสมอ แม้ว่าใครไม่รักเรา เงาก็รักเราเพราะมันอยู่กับเราเสมอใช่ไหมอ่าต้องคิดอย่างนี้นะ อ่าอันนี้ก็ภาพเงาที่เรามองเห็นหรืออีกอันนึงคือลักษณะการมองเห็นของวัตถุ ก็คนเราก็มองเห็นอะไรได้หมดเลยนะ เกิดจากแสงตกกระทบถูกต้องไหมเขาเป็นทฤษฎี เกิดจากแสงตกกระทบวัตถุแล้วก็ทำให้ภาพนั้นเนี่ยสะท้อนเข้ามาตาเรา จินตนาการว่าถ้าไม่มีพระอาทิตย์ ไม่มีพระอาทิตย์ปุ๊บ เราก็มองไม่เห็นเลยถูกต้องปะภาพก็ไม่เห็นเข้าใจไหมดังนั้นสิ่งที่ทำให้ตาเรามองเห็นคือมีแสง แสงมันไปโดนสิ่งวัตถุ วัตถุแสงวัตถุมันเลยสะท้อนสะท้อนเข้าตาเรา ตาเราเลยเห็นภาพนะ เออตาเราเลยเห็นภาพ เมื่อวานมีรุ่นรุ่นเดียวรุ่นเดียวเราปีหนึ่งมัลติใช่ป่ะเป็น เป็นเยอรมันเยอรมันนะเป็นลูกครึ่งเยอรมัน เยอรมันน่ะลูกครึ่งเยอรมนีนะก็อาจารย์ให้เขาสอนภาษาเยอรมัน เยอรมันเยอรมัน ให้เขาสอนภาษาเยอรมัน นะก็สอนไปแล้วเขาก็บอกว่า พระอาทิตย์เนี่ยคือภาษาเยอรมันกับฝรั่งเศสอะไรพวกนี้เขาจะระบุเพศถูกต้องปะคำพูดของเขาว่าคำกริยาหรือคำนาม adjective อะไรเนี่ยมีระบุเพศด้วย กินคนไทยก็กินไปเลยเขามีกินผู้หญิงกินผู้ชาย ในคำ verb ของเขาเข้าใจปะหรือในคำคำทุกอย่างเขาระบุเพศหมด เออเขาก็สอนแล้วเขาบอกว่า พระอาทิตย์เนี่ยเป็นผู้หญิง อืมพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเพศหญิง พระจันทร์เนี่ยเพศชาย เวลาเขาเรียกกันอ่ะเออ เนาะการก็เพิ่งรู้อะนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้คือเกิดภาพฉายขึ้นมา การฉายภาพ orthographic หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าภาพฉายในระนาบสองมิติก็ได้นะก็คือรับจะมีฉากรับภาพแล้วก็มีจุดมอง ต่างๆที่เราใช้แล้วก็ขนานกับเส้นสายตา ดังนั้นเขาบอกว่าลักษณะของระบบสองมิติที่เรานิยมใช้กันเนี่ยจะมีภาพด้านหน้าคือ front view ภาพด้านข้างก็คือ side view แล้วก็ภาพด้านบน ก็คือ top view ที่เราจะมาใช้ในการทำ นะครับการมองภาพบนระนาบของภาพฉาย ก็เป็นระนาบแนวนอนเขาเรียกเป็น horizontal plane นะ แล้วก็ระนาบแนวดิ่งก็ vertical ระนาบแนวข้าง ข้างก็เรียก อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไร เอ่อ auxiliary vertical plane นะ ก็คือภาพดิ่งช่วย แนวดิ่งช่วย อันนี้ก็สำคัญนะ การมองภาพเนี่ย เวลาเราเอาไปประยุกต์ใช้หรือไปเขียนจริงๆเนี่ย ภาพ orthographic เนี่ย แบ่งออกได้สองวิธีในการวาดนะครับ แบบที่หนึ่งคือ เขาจะเรียกเป็นภาพฉาย orthographic มุมที่หนึ่ง มุมที่หนึ่งก็อยู่ในระบบของ ไอ เอส โอ มุมที่หนึ่ง ไอ เอส โอ มุมสามเนี่ยจะใช้ในโซนที่เป็นของอเมริกัน อเมริกันเนี่ยมุมสาม ไทยเราเนี่ยน่าใช้มุมหนึ่งกับญี่ปุ่นใช่ไหมโซนรัสเซียก็ตรงข้ามกันอยู่แล้ว อืม แล้วแต่ประเทศแต่เอาพุทได้เท่ากัน นะมีมุมหนึ่งแล้วก็มุมสามแล้วแต่จะใช้ระบบ ไอ เอส โอ กับระบบของอเมริกันคือ ยู เอส เอ การมองภาพวัตถุ อันนี้คือสำคัญเหมือนกันนะในการมองภาพวัตถุ เฉพาะที่เป็นแต่ละมุมใช่ไหมก็ front view คือให้ด้านนี้ถูกต้องไหม front view side view อันนี้จะเรียกเป็น east view east view คือทิศตะวันออกนะ E นั่นคือทิศตะวันออก ก็จะเรียกเป็น side แล้วกันนะ ภาพ front view side view แล้วก็ top view อยู่ด้านบน วันนี้เราเรียนทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของการมองภาพฉายมุมที่หนึ่ง ภาพฉายมุมที่หนึ่ง ภาพฉายมุมที่หนึ่งใช้กับประเทศอะไรมั่ง เออ ใช้กับโซน ไอ เอส โอ เนี่ยใช้กับโซนประเทศที่เป็นยุโรป แล้วก็รัสเซียใช้ในโซนที่เป็นมุมหนึ่ง จากที่อาจารย์บอกไปใช่ไหมว่าภาพมุมหนึ่งระบบ ไอ เอส โอ ก็คือใช้กับอะไรนะ โซนไหนออกสอบด้วยนะ ยุโรปกับรัสเซียใช้มุมหนึ่ง แต่ถ้าเป็นมุมสามคืออเมริกา ดังนั้นโดยด้านที่เกิดขึ้นเขาจะเฉียงแบบนี้ ก็คือให้เราวาดภาพเนี่ยคือ ภาพด้านบน เรียงอย่างนี้เลยนะ มุมหนึ่งอ่ะ ด้านบน ด้านข้าง และด้าน เอ้ยไม่ใช่ ด้านหน้า front side แล้วก็ top เวลาวาด front side top วาดอย่างนี้มุมหนึ่ง สัญลักษณ์ของมุมหนึ่งก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นสัญลักษณ์ ดังนั้นถ้าเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้ แสดงว่าต้องภาพวาดภาพมุมหนึ่งนะ มุมหนึ่งเวลาเราเรียงเนี่ย front อยู่ข้างบนนะ ด้านหน้า front side แล้วค่อยวาด top ทีหลัง top เนี่ยจะประกอบร่างกันอัตโนมัติเมื่อเราเขียนนะ เทคนิคการมองภาพฉายแบบมุมที่หนึ่ง ก็จะมองมุมหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ เวลาเราฉายภาพก็ฉายลักษณะแบบนี้ ตัดภาพรับ ตัดฉากรับภาพมุมอื่นๆ ให้เหลือเพียงมุมที่หนึ่ง พอเราตัดเสร็จจะฉายเป็นอย่างเงี้ย ฉายเป็นอย่างนี้ระบบฉายของเขา เวลาเรามองภาพฉายนะ พอฉายเสร็จปุ๊บเขาจะคลี่ออก เห็นไหมคลี่ภาพคลี่ฉากรับภาพแต่ละหน้านี่ออกมา พอคลี่เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็น ภาพมุมที่หนึ่งแบบนี้ นะฉะนั้นวิธีการวาดเนี่ยถ้าอาจารย์ให้โจทย์มาคือให้ให้ภาพสามมิติตัวนี้มาโอเคไหมครับสามมิติมาเสร็จปุ๊บหน้าที่เราต้องวาดได้รูปฉายมุมหนึ่งแบบนี้โอเคไหม ภาพมุมหนึ่งคือ front side แล้วก็ top โอเคนะครับ